ครับตอนนี้นะครับมา จุดที่เกิดเหตุไฟไหม้นะครับ ตรงตลาดผ้านะครับ ตลาดสองนะครับ เอ่อไม่รู้ว่าดับได้ยัง ครับ อ้าวสวัสดี ดับยัง
ก็ไฟยัง
อ๋อ ไฟมันช็อตอ่ะ
ไฟมันช็อตมันลัดวงจร
อ่า น่าจะโอเคแล้วมั้งเนาะ
น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวฉี่นิดนึง
อ่า
เนี่ยฉี่แล้วฉี่ดับแล้ว
ครับ อ่ามาเจอรองปิงนะครับ มาที่เกิดเหตุแล้วครับ โอ้ควันขโมงเลย
เรียบร้อย
อ่านายกก็มานะครับนี่ครับ นายกประเสริฐมาในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ เฮียสวัสดีครับ ไฟช็อตนะครับ ครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะเกิดไฟลัดวงจรนะครับ ไฟก็เลยไหม้ขึ้นมานะครับ ตรงตลาดผ้านะครับ หรือตลาดสองของอำเภอบ้านไผ่นะครับผม เจ้าหน้าที่ก็กำลังดูครับว่า ยังมีจุดไหนหรือเปล่านะครับที่ เอ่อมันช็อตนะครับ อ่าสวัสดีครับท่านสทนัทครับ
ทนายเจรียมทนายเจมส์
<laughs> วันนี้มากันมา ควันเยอะมากเลยครับ มาแล้วครับ เอาไหนครับแล้วมา นี่ไม่ใช่หมอกนะครับ นี่เป็น ควันไฟนะครับ
โอ้คนหลายดี
ครับ น่าจะ ควบคุมได้แล้วนะครับ แต่ควันยังเยอะอยู่เลย ครับ ดีนะครับที่มาได้รวดเร็วนะครับ เออเพราะตรงนี้จะเป็นตลาดผ้าซึ่งจะมีผ้าเยอะมากนะครับ ซึ่งจะทำให้ เออเป็นเชื้อไฟอย่างดีนะครับ ในการ ที่จะไหม้นะครับ สวัสดีครับ ครับ
พอดีอยู่พอดี
อ๋อครับ
ได้ไปเอาถังเคมีมา
มาฉีดนะครับ
ช่วยบำบัดก่อนมาบำบำบัดก่อน
อ๋อครับ ครับนี่ครับพอดีมาฉีดก่อนครับ
แต่มันอยู่เยอะ เนี่ยมันกล้าเข้าไปเฮียแกไม่รู้แกเอาน้ำไปสาดน้ำกับไฟฟ้ามันไม่ได้นะ
เอ้า ใครเอาน้ำสาด อ๋อพวกนี้เหรอ
เขา เออเขาไม่รู้ก็เอาน้ำไปสาดถ้าน้ำสาดเดี๋ยวไฟมัน
<laughs> อืมมันจะไปมันจะโดดแล้ว
จะตายหากัน
อืม
บอกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไฟไหม้ไฟไหม้ห้ามห้ามใช้น้ำมันต้องเป็นถังเคมีอย่างเดียวแกว่าน้ำไปสาดผมก็ตกใจผมวิ่งออกมาอีก
ครับ อืม
กลัวกลัวไฟช็อตอ่ะ
พี่ชาติเข้ามาครับพี่ชาติ
ถ่ายรูปหนึ่งนะครับ
อ๋อได้ครับ